ทุกคนคะ เมื่อคุณกลายเป็นคนประเภทที่คุณอยากอยู่ใกล้ๆ คุณจะเริ่มดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ไบรอัน เทซี่บอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความคิดของคุณ ถูกกำหนดโดยคนที่คุณคบหาด้วยค่ะ และกฎแห่งแรงดึงดูดบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิด คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ หากคุณก้าวร้าวเกี่ยวกับการพัฒนาส่วนบุคคลและการเติบโตส่วนบุคคล ให้เริ่มพบกับคนอื่นที่คิดแบบเดียวกัน และคนกลุ่มเก่า คนที่เกี่ยวข้องก็หายไป และคนกลุ่มใหม่ก็ปรากฏขึ้นค่ะ มีคนพูดว่าฉันจะหาคนคิดบวกที่คิดเกี่ยวกับความสำเร็จตลอดเวลาได้ที่ไหน ก่อนอื่นคุณจะกลายเป็นหนึ่งเดียว แล้วคุณจะถูกดึงดูดตามธรรมชาติค่ะ แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แม้แต่การเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือการพัฒนาตัวเอง หรือคุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูด อะไรก็ตามค่ะทุกคน คุณเป็นคนนั้นแล้วคุณจะดึงดูดผู้คนที่มีความถี่คล้ายกันกับคุณ ไม่ต้องกลัวที่จะโดดเดี่ยวเดียวดาย เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างจะปรากฏในชีวิตของคุณ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า